Goshogun จะประกอบด้วยยานสามลำ และใช้นักบินสามคนเข้าไปควบคุมตัวหุ่น แต่ในเกมแทบจะไม่มีการให้รายละเอียดตรงนี้ มีเพียงแค่ยูนิต Goshogun สามารถใช้พลังจิตจากนักบินได้สามคนสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหล เกาลัดจะมาพูดถึง Goshogun ค่ะ Goshogun สูง ห้าสิบสองจุดห้า เมตร หนัก หนึ่งพันแปดสิบ ตัน ประเภทซูเปอร์ Sengoku Goshogun กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บนทีวีมี ยี่สิบหก ตอน ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกถูกควบคุมด้วยองค์กรก่อการร้ายโดคูกา ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และการทหาร แต่ศาสตราจารย์ซานาดะ ได้ทิ้งป้อมปราการเคลื่อนที่ ก็อดทันเดอร์ และหุ่นรบ Goshogun ไว้ใช้ทำลายและขัดขวางพวกโดคูกา Goshogun เป็นแอนิเมชันหุ่นยนต์กึ่งล้อเลียนการ์ตูนแอนิเมชันหุ่นยนต์เรื่องอื่นๆ และถูกนำไปฉายทั้งในอเมริกาและยุโรป โดยมีการเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนเรื่องราวในบางส่วน ข้อมูลจำเพาะพลังงาน บีมเลอร์ Goshogun จะประกอบด้วยยานสามลำ และใช้นักบินสามคน เข้าไปควบคุมตัวหุ่น แต่ในเกมแทบจะไม่มีการให้รายละเอียดตรงนี้ มีเพียงแค่ยูนิต Goshogun สามารถใช้พลังจิตจากนักบินได้สามคน โกแฟชเชอร์ เป็นท่าไม้ตายสุดยอดของ Goshogun ซึ่งเหมือนกับการแผ่รัศมีของเทพเจ้าเรมี่ นักบินหญิงของ Goshogun มีเรื่องราวเป็นของตัวเองในภาคต่อ โดยเนื้อหาเป็นเรื่องราวหลังจากจบ Goshogun ไป สิบ ปีในชื่อ Time Stranger นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ ชินโกโฮโจ Goshogun นักบินหลักของ Goshogun เป็นคนอดทนและจริงจังผู้ขับคิงแอโร่ ส่วนหน้าอกของ Goshogun กัปตันซาบาลัส กอดทันเดอร์ กอดทันเดอร์เป็นยานแม่ขนาดใหญ่ที่มีบทบาทใน Super Robot Wars เรมี่ชิมาดะ นักบินหญิงประจำควีนโรสส่วนขาซ้ายของ Goshogun นักบินอีกคนคือ คิลลี่ แกสลี่ ผู้ขับ แจ็คไนท์ ส่วนขาขวา
邪魔だ。
ซีรีออน
コスモビーム。
อี เอ็กซ์ เอฟ อัลฟา นีโอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสารานุกรมเหล็กไหลสำหรับใครนะคะชอบตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเกาลัดเนี่ยจะทยอยลงไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ガシンゴー。